แบบรายงานข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 นายกิตติศักดิ์ พันสี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตาคงวิทยา รัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการบริหารการจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป บริหารกิจการผู้เรียน สภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน สร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการปฏิบัติจริง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สภาพปัญหาการบริหารการจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนตาคงวิทยา รัชมังคลาภิเษก ได้เห็นความสำคัญของกระบวนการการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และทักษะกระบวนการกลุ่ม จึงดำเนินการพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเพื่อสร้างการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงของครู พัฒนาวิชาชีพครูด้วยการพัฒนาผู้เรียน ครูผู้ที่สอนระดับชั้นเดียวกันมาร่วมปรึกษาหาแนวทางการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และปรับประยุกต์การดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลครู Model Teacher ในการผลิตสื่อ จัดหาสื่อเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบตามกิจกรรม Plan Do See สังเกตชั้นเรียนสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนและกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน การเปิดชั้นเรียน Open Class และเปิดชั้นเรียนออนไลน์ ผลลัพธ์การพัฒนา จากการส่งเสริมโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ผลลัพธ์ที่คาดหวังในเชิงปริมาณคือ การเกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในโรงเรียน ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพจากการทำงานจริงของครู และที่สำคัญคือ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ ในด้านเชิงคุณภาพ โรงเรียนจะเป็นต้นแบบหรือแหล่งเรียนรู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนอื่นๆ ในพื้นที่ ครูมีพัฒนาสู่วิชาชีพอย่างแท้จริง ร่วมกันออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และผู้เรียนสามารถทำงานเป็นกลุ่ม มีทักษะเรียนรู้ด้วยตนเอง พร้อมเติบโตในศตวรรษที่ 21 อย่างมีคุณภาพ